สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปาย เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำช่องตองอูรำเพลิน Official เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ต่างจังหวัด เอฟ ซี ต่างประเทศค่ะ วันนี้นะคะ แม่นางตองอูก็จะพามาบุกบ้านแม่สำแดนเซอร์สาวที่อายุเยอะที่สุด ในโลกก็ว่าได้นะคะ แม่สำสาวแดนเซอร์อายุห้าสิบสามแม่สำสวัสดีค่ะ
ดีจ้า
สวัสดีค่ะฮอดบ้านแม่แล้วเนาะ
ฮอดบ้านละจ้ะ
สิพาไปเบิ่งบ้าน บ้านแม่สำเป็นลักษณะแบบใดอยู่จังใดแบบใด เออ
อาจจะได้
ไป
เอฟ ซี ก็จะได้
จะได้ฮู้จักเนาะบ้านอีหยังแม่
บ้านดงหวาย
ค่ะตำบล
ตำบลหายโศก อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดร
ค่ะ โอเคค่ะฮอดแล้วป่ะพี่น้องขาไปเบิ่งกันเลยค่ะฮอดแล้วค่ะพี่น้องขาถึงแล้วค่ะ
จ้าฮอดละ
อืม
ยก
น้องต้าสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับค่ะ อันนี้ลูกชายแม่สำเมื่อเมื่อนี้กับพาไปเฮ็ดธุระเป็นมื้อที่สองไปเฮ็ดธุระไปเซ็นเอียงก็แม่
เส้น
เซ็นย้ายเข้าทะเบียนบ้าน
ลูกเขาทะเบียน ว่าปลดทหารได้เด้
แมนค่ะ ไปค่ะ ตามคุณแม่ไปเลย นี่บ่ค่ะแม่บ้าน
นี่แหละ
นี่บ่บ้านก็ของเองเลยบ่ค่ะ
บ่บ่บ่จ้ะ
บ่แม่นบ่เป็นหยังคือว่าบ่แม่
บ่แม่ บ้านของพี่ชาย
โอ้บ้านของพี่ชาย
พี่ชายก็ปิดนั่นไว้แล้วก็
โอ้เพิ่นก็ปิดบ้าน
จ้าเฮาก็เลยอยู่
เอาอัน
ขออยู่ทางหน้า
เล่าร้านเสริมสวยนี่เป็นอิหยังคันเป็นบ้านพี่ชายเพิ่นคือให้เปิด
ก็ เพิ่นนั่นเฮาก็อ้ายบอกให้ขออ้ายอยู่นี่ก่ออยู่นี่ทางหน้านี่
โอ้ขออ้ายอยู่
จ้า ห้องก็
นี่บ่ค่ะแม่
ก็ผุพังเบิดล่ะ
อืม อันนี้ห้องนอนแม่บ่นี่
ก็ จ้านี่ล่ะบ่นั่น
อืม พี่น้องค่ะ อันนี้ก็คือร้านเสริมสวยที่แม่สำขอพี่ชายเพิ่นอยู่ พี่ชายก็ว่าบ่มีหม่องอยู่เนาะบ่มีที่ดินบ่มีบ้านบ่มีซองก็เลยได้ขอ แม่นบ่ค่ะแม่
จ้า
ได้ขอตรงนี้เปิดหม่องที่ทำมาหากิน
พอเพิ่นนั่นนั่นอยู่แต่ก่อนเฮาบ่มีเดะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ล่ะก็สิได้บืนไปอยู่นำสาวน้อยครอบอยากได้ไม้
ไปหาเงินเลี้ยงชีพเลี้ยงตน
หาเงินเลี้ยงชีพ
หาเงินเฮ็ดเรือน
จ้ะ ไอ้มันก็เลยบ่
อืม
ได้เฮ็ดหยัง
นี่บ่
จ้ะอยากเฮ็ดห้องนี่ล่ะ
โอ้ที่นั่นนั่นที่บืนไปหาซุมื้อนี้แล้วก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหยัง
อืม ก็เลี้ยงลูก
ที่สิเอามาเฮ็ดเรือน แต่ว่าก็ยังบ่มี
บัดนี้ ก็ยัง ยังบ่มีเฮาก็
อ๋อ
คือว่าหั้นล่ะก็จั่งซี้ล่ะ ไปบัดนี้เราก็ยังบ่ทันเราก็เพิ่งไปยังบ่ได้อันนั้นเนาะ
จ้า
ก็ไปก็สึกช่วงบ่ค่อยมีงานเนาะ
จ้า
ไป
ก็พอมีงานไลฟ์สดไป
จ้ะพอมีงานไลฟ์สดไปก็พอได้อั่น
อันนั้นเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้ไปแม่แม่นบ่
นั่นไป
อ่ะบัดนี้คุณแม่ขาร้านร้านเสริมสวยนี่ก็คือ อ่า คันเฮาบ่อยู่นี่กับก็บ่มีผู้อยู่แม่นบ่ค่ะเพราะว่าเพิ่นไปทำงานแม่นบ่อ๋อบางเที่ยเพิ่นก็ค่อยมาจั่งซี้แม่นบ่ค่ะ
บ่จ้ะ จ้ะบ่มีบ่มี จ้ะบางเทื่อค่อยมา
อืม อันนี้ต่อเติมกับอันคานหน้าบ้านเลยแม่นบ่
จ้ะต่อเติมออกจาก
อืม แม่แม่
อัน
แม่อ้ายต่อให้หรือว่าแม่ต่อเอง
อ้ายต่อให้
อ้ายต่อให้
จ้ะอ้ายเขาเฮ็ดซุมเพิ่นเฮ็ดตอนแรกเพิ่นต่อออกมานี่เพิ่นคือเพิ่นสิเฮ็ดอันโรงรถเพิ่น
อืม
เพิ่นเฮ็ดโรงรถเพิ่น
จ้า
แล้วบัดนี้เรา
บัดนี้
เราก็เลยเราก็เลยมาขออั่นต่อเฮ็ดร้านเสริมสวยกับห้อง
โอ้ขอพึ่งพาอาศัยแหน่บ่มีหม้องอยู
กับนำอ้ายจ้ะกับห้องนอนเรา
่ อื
ทางนี้ล่ะ
ม
มาทางนี้ก็
เปิด
จ้ะ
เปิดบ่ได้บ่ทันได้อันนี้พี่น้องขาเบิ่งอันนี้ก็ผุก็พังเบิดแล้วหม้องนอน
ผุพังหมดแล้ว
ห้องอันนี้คือห้องนอนนะคะ คือห้องนอนตรงข้างหน้านี่ก็เป็นร้านเสริมสวยที่จะต้อนรับลูกค้าเวลาลูกค้ามา อืม แต่ว่ากะกะผุกะพังเบิดแล้วล่ะ
จ้ะ
ร้านเสริมสวยก็ผุพังแล้วเพราะว่า
พวกเรา
ไม่ได้อยู่
บ่ได้อยู่
แม่สามกะไปอยู่บ้านแพงเนาะมื้อนี้ก็มารับลูกชายนี่ล่ะพี่น้องค่ะนี่
นี่ล่ะ
ร้านเสริมสวย
นี่ล่ะพี่น้องที่ว่าพี่น้องเพิ่นอยากรู้ว่าเอ้า
เออ
บ้านแม่สำเป็นจั่งใด
คุณแม่มี คุณแม่มีอาชีพของตัวเองแล้วเป็นหยังคือไปก็คือแบบ
ว่า จ้า ก็คือมันโควิดเนาะบางหั้นก็จั่งใดล่ะมันก็บ่มีลูกค้าที่สิมานั่นเราก็เลยว่าเออตัดสินใจไปนำหมอลำ
อืมค่ะ อืม จ้า
เราก็
เพราะว่าเราเคยมีอาชีพตรงนี้
จ้า
เคยเป็นหมอลำเคยเป็นนักตรงนักเต้นมาก่อน
เคยเป็นนั่นจ้า จ้า แล้วเราก็เลยว่าลองไปลองเบิ่ง
อืม ไปลองไปลองเบิ่งในกิจการของร้านเสริมสวยไว้ก่อน
จ้า เลยไปไว้ลอง
อ่ะ เดี๋ยวให้คุณแม่พาย่างไปสำรวจในบ้าน อืม อันนี้เป็นเชื่อมต่อต่อตรงคานนี่ก็มาเฮ็ดเองอันนี้
จ้าต่อ จ้าจากกัน
อันนี้เอง
ของอัน จ้า
อ๋อ ตรงที่อยู่ อ๋อเนาะ
นี่ล่ะอยู่จั่งซี้ล่ะ
อันนี้เป็นห้องครัว
จ้าห้องครัว
ห้องครัว อืม
ห้องครัวก็จั่งซี้ล่ะก็มาก็เฮ็ด
อันนี้เป็นเป็นห้องหยังค่ะ
อันนี้เป็นห้องนอนลูกเนี่ย
โอ้เป็นห้องนอนลูกชาย
จ้า จ้าห้องนอนลูกชายเนี่ย
ฝั่งนี้สิเป็นห้องน้ำครับพี่น้อง
จ้านั่นก็เป็นห้องน้ำ
ห้อง ห้องน้ำเพราะว่าบ้านบ้านบ้านหลังใหญ่เข้าบ่ได้เพิ่นนั่นน่ะล็อกไว้แม่นบ่เฮา
จ้า
เวลาเข้าให้ก็ก็เข้าอยู่นี่
จ้า
อ๋อ
จ้า
นี่ครับพี่น้องค่ะ
จ้าสิได้รู้นี่ล่ะ
อืม
เพราะความทุกข์ความยากจั่งได้บืนไป
อืม
คันบ่อันนั้นเราก็บ่ได้ไปดอก
จ้า
อันนี้มันก็คือว่าเนาะความเรามันทุกข์มันยากเราก็ต้องได้ไป
อืม
ได้ได้เราก็ต้องบืนไปจั่งซี้ล่ะพี่น้องบ้าน เอฟ ซี พี่น้องเบิ่ง
พี่น้องให้ให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับได้เบิง
จ้า ได้เบิ่งได้รู้
เออได้เบิงว่าหญิง
ว่านี่ล่ะ
หญิงตัวคนเดียวแล้วก็เลี้ยงหาเลี้ยงลูก
หาเลี้ยงลูก จ้า
เอ่อเป็นเขาเรียกว่า
คนเดียว
อ่าแม่ เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะต้องโอกาส
บ้านก็บ่แม่นบ้านเราก็ต้องอาศัยอ้ายอยู่จั่งซี้ล่ะ ก็สิเบิ่งสภาพจั่งซี้ล่ะบ้านบ้านค่ะ
คือแบบผัวผัวถิ้มผัวถิ้มไปบ่ได้มีอิหยัง
จ้า บ่มีหยังค่ะ
อืม
ถิ้มปะแล้วเลี้ยงลูกมาแต่น้อย บืนผู้หญิงตัวคนเดียว
เขาเอิ้นว่าแม่เลี้ยงเดี่ยว
จ้า นั่นล่ะ
บืนมาตลอดจนฮอดเท่าซุมื้อนี้จนว่าลูกใหญ่
บืนมาตลอดเขาบอกซุมื้อจนลูกใหญ่ก็ยังได้ส่งได้เลี้ยง ส่งลูกไปอยู่พู้นก็บ่ทันพอสิหยังมาสิได้มาเฮ็ดหยัง
ค่ะ อันอันนี้ก็คือแม่สำเฮ็ดให้ลูกชายเอง
จ้า
อืม
เอง
หาด้วยน้ำพักน้ำแรงเลยมาเฮ็ดให้ลูกชายให้
หาด้วยเจ้าของเอง
อยากให้ลูกชายมีหม้องหลับหม้องนอน
มีหม้องหลับหม้องนอนยามมา แม่หั้นเดี๋ยวล่ะก็คือจั่ง
อืม เวลาแม่บ่มีหม้องนอนแม่ก็มานอนนำลูก
แม่ก็มานอนนำลูก
โอ้
ความ ความหมาย
อืม
นี่ล่ะห้องนอนลูก
โอ้ อันนี้เป็นเป็นเป็นห้องนอน
จ้า ห้องนอน
แม่นคนนอนบ่นั่น <laughs> ไม่เฮ็ดคือคนนอนแท้โอ้เวลา
บ่
เวลาตรงพุ่นนั่น
อยู่ห้องนั้นก็คือ
เออ
แม่มาแม่ก็นอนมีเตียงอยู่ทางในนั่น
อืม เวลาลูกค้ามา
เก็บ
เวลาลูกค้ามาก็สิได้เอิ้นแบบง่ายๆอืม
เออ เก็บอันนั้นไว้หั้นจั่งซี้นะ
ช่วงช่วงนั้นลูกค้าหลายบ่ตอนที่ว่าแม่เปิดเปิดนั่น
หลาย ช่วงเปิดนั่นลูกค้าหลายอยู่ ลูกค้าขาประจำหลายอยู่
จ้า
ก็เก็บริบรอมได้เล็กผสมน้อยมา
ก็ได้เอามาเฮ็ดตรงนี้
มาเฮ็ดเทื่อละน้อยเทื่อละน้อย
อืม แล้วบัดนี้นั่นเฮ็ดแล้วบ่แม่นบ้านกับของเวลาอันนี้เพิ่นว่าอันนี้บ่คือขอเพิ่นเลยแม่นบ่
บ่บ่ บ่ ก็ เราก็บ่แม่น เราก็คันแม่นอันนั้นเราก็ ก็ส่ำเราก็อยากมีเรือนมีซานเป็นที่ของเจ้าของล่ะเนาะคันเรามีเราก็อยาก
ถ้าสม ถ้าสมมุติว่าแม่ อืม
เฮ็ด แต่ว่าเราสิยามใดล่ะ
อืม อ่ะ ถ้าสมมุติว่า
คันบ่หั้นเราก็สิอยากก่อห้อง
คุณแม่เต้นเต้นบ่ไหวแล้วคุณแม่สิกลับมาเปิดร้านเสริมสวยอีกบ่
จ้า ก็สิกลับมาเฮ็ดคือเก่า ก็สิมาเปิดร้านเสริมสวยอยู่บ้านคือเก่า
อืม อืม
ก็สิจั่งซั้นล่ะ
แล้วบัดนี้เครื่องทำมาหากินคุณแม่อยู่จั่งใดแบบใด
อยู่เก็บไว้ในห้อง
อ๋อ
จ้ะ ก็เก็บไว้ในห้องนั่นล่ะ
อืม
เมี้ยนไว้ในห้อง
โอน
เพราะว่าเรา
ชื่อร้านชื่อหยังเกาะ
เราก็
น้องสำ
ก็
บิวตี้ซาลอนบ่
เขาก็รู้จักเบิดแล้วก็
อืม
คันเราเซาเต้นแล้วเราก็คิดว่าเราก็สิมาเฮ็ดอาชีพของเราคือเก่า
อืมแต่ว่าตอนนี้ยังบืนไหวอยู่ยังสู้ไหวอยู่
ก็สิบืนนั่นล่ะ ก็สิบืนจักสิไปฮอดไสพี่น้อง จั่งว่านี่ล่ะ
ยังสู้
จ้า
สู้ไปเรื่อยๆ
จ้า
อืม หาอยู่หากินไป
ไปก็ หากินไปจั่งซี้ล่ะ
พี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะ
นี่ล่ะ มาก็เฮ็ดอยู่สองแม่ลูกมาก็
อยู่สองแม่ลูกกะ อันนี้ก็บ่มีผู้อยู่กะอาจจะรกแหน่ไปนิดนึงอืมถ้วยซ้ำ
จ้าก็เสียพวกแม่พี่น้องนี่ล่ะคนบ่อยู่เนาะ
น้ำมะก่อนกะเอาถุงเอาหยังคลุมไว้ยันอันนั้นนี่
จ้า จ้า ไว้
อืม เวลา เพราะว่าบ้านใหญ่ก็คือต้องล็อกไว้
จ้า
อืมโดนๆเที่ยอ้ายอ้ายเพิ่นสิมาแม่นบ่เออเฮาก็ค่อยได้ไปนั่นนั่น
แม่น จ้ะ
กินข้าวกินปลาในบ้านหลังพูน
จ้าก็กินจ้า
คันเฮ็ดก็เฮ็ดคืออยู่นี่
จ้า เฮ็ดอยู่จั่งซี้ล่ะ
เฮ็ดอยู่นี่กินอยู่นี่อันนี้มันเป็นกำแพงติดติดบ้านเพิ่นเลยบ่
จ้า เรา อั่น
มึงพี่น้องค่ะจะว่าเคลียร์ยานางขึ้นบ่ได้อยู่โดนเนาะปี
นั่นเลยนั่นเลยเป็นเครือยานางยานางอยู่ทางหลัง
ปีกว่าแล้วเนาะที่แม่สามไป
จ้าแม่นแม่นก็ส่ำ ส่ำปีไปจ้า
ไปอยู่กับอันบ้านสาวน้อยเนาะ
จ้าสะพัดไปนี่ล่ะ
ค่ะ
นี่ล่ะพี่น้อง มาเห็นก็จั่งซี้ล่ะ
อืม
บ้านแม่สำก็บ่แม่นว่าบ้านของเจ้าของเนาะ
อืมอืมอืม
อาศัยอ้าย
อืม
อยู่ของอ้ายบ่แม่นของเจ้าของโดยตรง อยากเฮ็ดห้องนอนเจ้าของก็คือว่าล่ะก็มัน
เอาแล้วอันนั้นที่แม่สำไปอยู่อยู่กับผัวคนเก่าจักสิเป็นบ้านเพิ่นบ่
เป็นที่แรกหั้นเราก็อยู่ทางใต้ในสวนของน้าบัดนี้ บัดนี้พอดีที่เขามาไล่แล้วก็เราก็ต้องได้รื้อ
อ๋อเลยไม่มีที่อยู่ก็เลยมาขอพึ่งพาอาศัยตรงข้างหน้าบ้านอ่าพี่ชาย
ก็เลยบ่มีฮอดบ้านสิอยู่ จ้า จ้าก็เลยก็เลยมาขออา อาศัย อั่น อ้ายอยู่บัดนี้
อ๋อเข้าใจแล้วบัดนี้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
จ้า นี่ล่ะมาก็อาศัยขออ้ายอยู่
อืม
คันอ้ายบ่ อั่น ให้อยู่นี่จักสิไปอยู่ไส
อันนี้ผู้ใดซอยเฮ็ดเนี่ยผู้ใดซอยออกเงินเฮ็ด
อันนี้บ่ อันนี้ก็เจ้าของหาได้ก็จ้างลงเทื่อละเล็กเทื่อละน้อย
อืม
อั่น จ้างเพิ่นเทื่อละน้อยเทื่อละนั้นมาก่อพอนั่นซื้ออันนั้นฮอดไว้
ต่อเติมไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ต่อเติม นี่ล่ะจ้าผู้เดียว
อืม
แนวตัวผู้หญิงผู้เดียว
ถ้า ถ้าสมมุติถ้าสมมุติว่าถ้าต่อเติมตรงเนี้ยแม่แม่อันนั้นค่าเพิ่นให้อ้ายแล้วอ้ายแล้วให้อยู่จังซี้
ให้อยู่อยู่
ก็เจ้าก็สิเฮ็ดห้องใหม่เนาะ
จ้า ก็สิเฮ็ดห้องเจ้าของ
เออเพราะว่าตรงนั้นมันเป็นไม้อัด
มันเป็นไม้อัดปู
อืม
นี่ล่ะ
มันผุเบิดแล้ว
นี่ล่ะ ที่โหนบ่อยู่เป็นตาเบิ่งแล้ว
อืมแอมมาอันนี้อันนี้คือการการทำร้านตั้งแต่เริ่มแรก
จ้าเริ่มแรกเลย
อืมเริ่มแรกที่ทำร้าน
จ้าเริ่มทำร้านที่แรกเลย
อืมอุ้ยบ่อันนั้นอันนี้ยังดีๆอยู่บ่เอาแนวคุ้มไว้แน่
บ่ได้เอาหยังคุมไว้
แนวสระโต๊ะสระโต๊ะหยัง
บ่ได้เอาหยังคุมไว้นี่ล่ะ
อืม
จ้า
พอละแม่เพิ่นแต่งหน้าเพิ่นผู้ดีผู้งามเนาะร้านเสริมสวยเพิ่นก็ได้เพิ่น
ดีอยู่สิล่ะพี่น้องเอ้ย
พี่น้องค่ะผู้บ่แล้วโต๊ะกระจก
นี่ล่ะ เบิ่งในบ้านบ่กล้าฮอดสิเปิด
บ่บ่บ่กล้าฮอดสิเปิดย้านมันหลุใส่ย้านมันอันนี้ใส่
อืม ถูออกเบิดแล้ว
ครูออกเบิด
เอาซ้ำล็อกล็อกล็อกไว้ก็ล็อกไปซื่อๆนั่นล่ะ
อืมอันนี้เป็นหยังอ๋อเอาเอาสังกะสีแอ้ม
จ้านั่นดอก
อันนี้เด็ดมันก็ออกกันตัวนี้ <laughs> พี่น้องพี่น้องค่ะ
จักสิเอาหยังมาแปะมาอันนั้นใส่พี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดจั่งใด
มื้อนี้เฮ็ดธุระเสร็จแล้วก็คือกลับบ้านแพงมันบ่แม่
จ้า
จ้ะบอก เอฟ ซี แน่บอกแฟนคลับแน่มื้อนี้เฮ็ดธุระเสร็จเรียบร้อยก็เดินทางกลับจ้าเฮ็ดเมื่อกี้นี่ก็พาไปตองอูก็พาไป
อำเภอ
ไปอำเภอไป
ไปย้าย
ไปย้ายลูกชายเขา
ลูกชายเขา
อืมว่าเป็นไทยแล้วพะนะ
เป็นไทยล่ะ ไปอันนั้นแล้วก็ได้
แต่กี้เป็นทหารอันนี้เป็นไทยแล้ว
ค่ะ ที่ได้
โอ้ยเนาะ ชีวิตเนาะแม่เอ้ยสู้ไป
ชีวิต สู้ไปที่ตัวจั่งใดชีวิตผู้หญิง
อืมอันนี้คือนั่น
ก็ถือว่า
อันนี้ก็คือนั่นสามล้อโอ้นั่นรถถีบประจำตัว
อืม รถถีบประจำตัว
เวลาลูกค้าเอิ้นไปออกนอกพื้นที่
เนี่ยพี่น้องผู้หญิงถือว่าถือว่าถือว่าเราเก่งเติบอยู่เดะ
เออ
ตัวคนเดียวก็ได้สู้เบิดมา
อืมหนูก็ว่าเจ้าเก่งเด้ผู้ลางคนนี่เขาอายุ
อืม
อายุปูนนี้เขาไม่ไปแล้วนะ
แม่น
เขาไม่ไปแล้วแล้วเขาอยู่บ้าน ดูแลบ้านหรือว่าทำอันนี้น่ะแต่งืดใจเจ้าอีหลีว่าไปสมัครกับสาวน้อยยังงืดใจเลยมื้อนั้นที่เห็นเจ้าน่ะเจ้าลงรถมาน่ะหนูนึกว่าเจ้ามาสมัครเป็นแม่บ้าน หรือว่าเป็นคนนั่นนั่น
เออ
เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้แหม่
อืม
บ่ได้คิดว่าเจ้าว่าสิมาเป็นหางเครื่องเนาะ
นี่ล่ะชีวิตเป็นพี่น้องผู้ใดก็ว่าเออแม่สำ
อืม
คือบ่เมือบ้านเจ้าอยู่บ้านข้อยอยากเห็นบ้านนี่ล่ะพี่น้องมาพามาเบิ่ง
อืมอ่าบอก เอฟ ซีแน่
บ้านนี่ก็บ่แม่นบ้านเฮาก็คือเป็นบ้านของอ้ายของพี่ชาย เฮาก็เลย อ้ายเพิ่นมุงอันนี้ไว้ มุงไว้เพิ่นเฮ็ดโรงรถเพิ่นนี่ล่ะเออเพิ่นเฮ็ดหม้องจอดรถ
เฮ็ดโรงรถไว้เฮ็ดหม้องจอดรถ เห็นน้องบ่มีหม้องพึ่งพาอาศัยก็เลยก็เลยให้เฮ็ดเป็นหม้องอยู่
น้องบัดนี้เห็นน้องบ่มีหม้องอันนี้ ก็เลยให้เฮ็ด ก็เลยว่าลิโตนน้องว่าเออเอา มาก่อนี่เฮ็ดนี่ก่อน ก่อเฮ็ดพอได้อยู่ซะก่อนพอได้เฮ็ดร้านเสริมสวย
อืม
ซะก่อน จั่งว่ากันใหม่บัดนี้เราก็ จักสิ ผู้หญิงผู้โตคนเดียวจักสิหาจั่งใดได้เนาะเราก็คือว่าน่ะ
ก็ค่อยค่อยเฮ็ดไป
เราก็อยากเฮ็ดก่อห้องก็เลยถามว่าอ้ายถามอ้ายว่าคันแม่นบ่มีหม้องไปอีหลีก็ขอก่ออยู่ทางหน้าแหน่
อืม
อ้ายก็เลยว่าเออ ถ้ามึงหา
สิเป็นผู้ดูแลบ้านหลังนี้ให้
เออ ดูแลอยู่นี่ให้จั่งซี้นะคันอ้ายเลยว่าคันมึงอั่น
อืมอืม
อั่นบ่มีคันนั้นไปคันอยากก่อเฮ็ดก็ จั่งหาได้ก็จั่งมาก่อเฮ็ดเฮ็ดอยู่
อืม
ยังก่อห้องนอนเจ้าของเนี่ยล่ะว่าซั้น เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ
อืม
อยากก่อห้องนอนเจ้าของ
คิดพ้อหนูเลยแม่สำหนูคิดพ้อหนูเลย คิดพ้ออันนั้นเว้าเรื่อง
โอ้ยยากเนาะซั้นเนาะ
เวลาฝนตกฟ้าลงจั่งซี้คิดฮอดเลยล่ะ มองมองมองเห็นมองอันนี้ก็ของเลย
ลางเทื่อก็ท้อ บ่แม่นว่าบ่อันนั้นเดะลางเทื่อก็ท้อท้อเจ้าของโอ้ยจั่งใดข้อยสิพามีลูกมีเต้ามีเรือนมีซานอยู่
อืม อืม
เป็นจั่งใดข้อยสิไปหาทางใดเจ้าของก็อายุ
อืม
นั่นไปหน้า จั่งใดข้อยสิมีเรือนเป็นส่วนตัวของเจ้าของบ่หลังใหญ่ก็ช่าง
อืม
แบบ เราอยู่นี่ก็แม่นอยู่อ้ายเพิ่นก็ต้องมีครอบครัวแม่นบ่
อืม
เกิดว่าลูกเต้าเรา ย้ายอันนั้นมาอยากมีลูกมีเรือนมีซานลูกเมียมาเราสิไปอยู่ไส
อืม
แม่นบ่เราก็คิดไปอยากมีของเจ้าของที่ของเจ้าของอยาก จั่งซี้นะความหมายน่ะบัดนี้ โตคนเดียวเราก็ปานนี้มันจักสิบืนไปสู้ไปฮอดไสหั้นนะอยู่นำสาวน้อยข้อยมาคิดเบิ่งแล้วข้อยก็ลางเทื่อข้อยท้อข้อยก็คิดน้อยใจนี่ต้องโอ้ข้อยเว้า
อืม อืม แต่ว่าเอฟ ซี ให้กำลังใจแม่หลายอีหลี
มา
เอฟ ซี แม่สำสู้ๆเด้อสู้ๆเด้อ
ข้อย ข้อยคิดมาของพวกนี้แล้วข้อยน้อยใจเดะตองอู คิดมามันมันเพราะว่าเจ้าของเป็นผู้หญิงโตคนเดียวแล้ว สู้ลูกก็คือคือออกทหารก็จักสิ
แบบใด
แบบใดแม่นบ่
อืม เดี๋ยวเขาก็ไปเฮ็ดงานเฮ็ดหยัง
แม่น
เลี้ยงชีพเลี้ยงตน
เรา
เลี้ยงอันนี้ไป
เราเราก็บ่ได้คิดว่าเราสิอยู่นำอ้ายนี่ไปตลอดเดะ
อืม
ความหมายเรา
ค่ะ
เราต้องคิดอยากมีเรือนมีซานของเจ้าของไว้ให้ลูกให้เต้าเราต้องคิดไปจักจักบัดนี้เราสิไปหาไสล่ะบัดนี้เราแค่เฮ็ดห้องให้ลูกน่ะก็ซื้อเล็กซื้อน้อยซื้อมาแค่ไม้แป้นอัดนี่ก็คิดเบิ่งโขฟังจักสิไปเอาไสเงินไสมันมาเปลี่ยนให้เราเปลี่ยนไป
อืมก็เลยมาได้มาสู่ตรงนี้ก็ได้มีแรงบันดาลใจฮึสู้อยากไปหาเงินมาเฮ็ด
นั่นล่ะ นั่นล่ะอยากหาเงินมาเฮ็ดจั่งซี้นะ
อืม เอา
ความหมาย
สู้ๆคุณแม่ปีนี้ งานเฮาปังได้เล่นแท้แน่นอน อืม งานเจ้าภาพปีนี้ของเรามาแล้ว เอฟ ซี ให้กำลังแรงเชียร์แรงใจ
ก็เลย
อืม
เฮ็ดไป
เป็นกำลังใจให้แม่สำค่ะ พี่น้องค่ะ เป็นกำลังใจให้แม่สำตองอูก็เป็นกำลังใจให้แม่สำเพราะว่าชีวิตเหมือนกับกับตองอูมากๆ อ่ะพ้อกันไปคลิปหน้า
แค่นี้ล่ะพี่น้องก็ให้
คลิปนี้กะ
เอฟ ซี ได้รู้แล้วนี่ล่ะค่ะบ้านแม่
ค่ะ
ใครก็อยากรู้อยากเห็น
ถ้าผู้ใดอยากฮู้อยากเห็นเนาะเอะตองอูก็มาถ่ายให้เบิ่งแล้ว
จ้าอยากเห็นบ้าน จ้าว่า
ให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับได้เบิ่งแล้วกับ
แม่น
กับการอ่าแม่สำอยู่จุดนี้เป็นแบบใดแบบใด แม่นบ้านกับของบ่แม่สำก็ตอบได้เบิดแล้ว
แม่น
นะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้แม่สำสู้ๆพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะโอ้ยตื้นตันตองอูว่าบ่ออกตองอูน้ำตาไหลนำพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้แม่นางตองอูไปแล้วค่ะลำลำรวยๆสุขภาพแข็งแรงมื้อนี้มันๆค่ะ ขอให้มีโชคค่ะ